สวัสดีค่ะเพื่อนๆเบน Be Love Cactus นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิป พิเศษนะคะ Be Love Cactus ชวนมาพักผ่อนค่ะ วันนี้เป็นอยู่ที่อำเภอแก่งคอยสระบุรีนะคะ บ้านสวยริมธาร บรรยากาศดีมาก น้ำเย็นมาก ที่พักแบบติดริมธารเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชม ทิ้งท้ายก่อนกลับบ้านนะคะ นี่ วันนี้ตื่นเช้านะคะ มาชื่นชมกับบรรยากาศ เสียงแหบๆนิดนึงอีกแล้วค่ะ <laughs> เมื่อวานเล่นน้ำแบบสนุกมาก นี่ค่ะ มีชิงช้าให้เล่น เปลนั่งสบายๆ เดี๋ยวพาออกพาเดินไปชมดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีหลายชั้นอยู่นะ แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปนะคะ ความตื้นความลึกก็ แล้วแต่เลยค่ะ บางจุดก็ลึก บางจุดก็ไม่ลึกนะคะ เหมาะกับมาพักผ่อนมากๆ ยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นๆเนาะ นี่ มีคนเดินอยู่เล่นเล่นริมสะพานแล้วนะคะ น้ำเย็นมากจริงๆค่ะ อากาศก็เย็นสบายนะคะวันนี้ วันนี้ต้องกลับแล้วก็เลย เอาคลิปมาฝากเพื่อนๆ สำหรับเพจ Be Love Cactus นะคะ <coughs> สวยไหม แนะนำเนาะ ใครอยากมีที่พักแบบริมลำธารนอนฟังเสียงน้ำตกนะคะ ที่นี่แนะนำเลย บรรยากาศดีมาก มีที่กางเต็นท์ด้วยนะคะ เป็นสุด อันนี้ เป็นนอนนี่นะคะ กระท่อมค่ะ ได้บรรยากาศขอเอาบรรยากาศ เป็นบ้านพักก็มีนะคะ อันนี้เขาเรียกบ้านหลังสีเทา อันนี้อยู่ได้รู้สึกจะ 7-8 ท่านนะ แล้วก็มีบ้านหลังสีส้มตรงนู้นค่ะ นี่เราไม่ได้โฆษณา เราไม่ได้ค่าโฆษณาจากบ้านสวยริมธารแต่อย่างใดนะคะ เราชอบเฉยๆ แล้วเราก็ ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ เมื่อคืนปาร์ตี้หมูกระทะค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งก่อน ดูสิตื่นขึ้นมาแล้วก็มีระเบียงนั่ง ตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งห้อยขา <laughs> ฟินสุดๆอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้า Be Love Cactus จะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ไปพักผ่อนที่ไหนอีก เดี๋ยวจะมีคลิปหน้ามาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ